อ๋อคอกอเสร็จพร้อมกัน
อันอันนี้
จะได้ไว
อันนี้จะไม่ออก อันนี้จะไม่ออกมานะคะ
เออ จะได้ทีน้อยๆไง
อาจารย์กำลังบินบินอยู่ จีบเลยค่ะจีบเลย
กดไม่ทันเว้ยกดไม่ทันเว้ย
ตอนนั้น
เตรียมบินแล้วนะ
นะหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ขาลง
สิบแปด
ลง
สิบเก้าหมดยี่สิบ
เอา
หนึ่ง
เขาไม่มองเราหรอก
สองสาม
แล้วนะ
สี่ดูหัวดูหัวห้า หก เจ็ดพี่เกมเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่งสามหนึ่ง สองสาม สี่เต้ลงหนึ่งพี่ซันนี่สองฝนสาม
เออ
สี่ ห้า
ลง
หก เจ็ดพี่เกมเจ็ด หกสวยค่ะห้า สี่
เออ
สาม สองระวังหนึ่งไปนับหนึ่งแต่แถวสอง สาม สี่ ห้า หก
ไม่เป็นไรปล่อยมัน
เจ็ด แปด เก้า
ไป
สิบ สิบเอ็ด
เราจนไฟขาดอ่ะ
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าหมดสามสิบไปหนึ่ง สอง สาม สี่
เอามือไว้เอามือไว้
ห้า
ไม่เอามือไว้
หก เจ็ด
เออ
แปด เก้าตึ้งตึ้งสิบ
เตรียม
หนึ่ง สอง
เออ
สาม
เออ
สี่
ข้างหลังเขาไม่มองเราหรอก
ห้า หก
เราสั่งกันเอง
เจ็ด แปด เก้าหมดสิบเดินหนึ่งวงกลมสอง
ยังไงก็ย่ำตีน
สาม
ขวา
สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแยกเป็นคนเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองยี่สิบนะสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ ระวังสิบแปดสิบเก้าหยุดยี่สิบนับหนึ่งสองสามนับหนึ่ง หนึ่งสองสามนับสองหนึ่งสองสามนับสามหนึ่งสองสามนับสี่ย่ำหนึ่ง สองสิบครั้งสามสี่ ห้า
ตั้งใจนะสู้ๆนะ
หก เจ็ด แปดหลังหน้า
คนขับรถรออยู่อุ้ยตายเล้ยด้วย
เกาหมดสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหันหน้าหนึ่งสอง
นี่ต้องลงสีดำ วิ่งต้องสีดำ ฮะ ใครก่อนแอคคอร์ดสีขาวหรือซาลู
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองกลับน้ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหมดฟรีสไตล์
หรือเอ็มจี อยากถามว่าทำงานอะไรเอาพี่ไปทำด้วย อย่าเพิ่งดัน
อี
เออ
มีสเปรย์ไหมอะสเปรย์ด้วยขอสเปรย์สิ
อีกรอบนึง
สเปรย์ใหญ่
แม่งถีบด้วย
แล้วก็พี่แจ็คเดินออกมา
ๆไม่ได้ใช่หรอ
เดินไปเรื่อยๆแล้วเราก็ทำอะไรเราไปได้เลยค่ะพี่แจ็คออกมาเราเริ่มตกใจเริ่มตกใจว้าย
จานแจ็คมาข้างหน้าได้เลยนะแบบว่ามีโกแบบด้านนี้เลยกูอาบน้ำ
มาแล้ว เร็วหนีหนีหนี แล้วเราก็ไปทำตามพี่แจ็คกันเลยนะคะ พี่เดียวตกใจเราไปได้อยู่นะ เอาว้ายเราช่วยกันแล้ว ช่วยเราช่วย ทางนี้ก่อน
ไปเล่นทางโน้น
เอาเลย วิ่งไปวิ่งมายิ้มไปมายิ้มไปมา
ยืมไปไปยืมยืมถอยไปดิ โอ้ยอย่าโยกแรงนะมึง
สะบัดสะบัดสะบัดเอ๊ะวิ่งหนีพี่บอกพี่เป็นสะบัดสะบัด
โอเค
แล้วก็ให้เขาไปเอง
แล้วก็ได้ก็เดี๋ยวเล่นกัน
อยู่นี่เนี่ย
เดี๋ยวเราก็เล่นกันต่อนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป
เริ่มมาไม่ทันราคานี้ก่อน
จบท้ายด้วยกูกระโดดขึ้นสี่หลังนะแค่กูก็พูดกู
เริ่มเมื่อยขาแล้วอ่ะ